กองสลากพลัส ตะกร้า เราเข้าที่ตะกร้า สองร้อยสี่สิบบาท เขาจะถามว่ายินดีสนับสนุนไหม สนับสนุนเว็บไซต์ เนี่ย ข้าพเจ้ายินดีเต็มใจชำระเงินสนับสนุน เพื่อให้เว็บไซต์สามารถขายลอตเตอรี่ แปดสิบบาทได้ต่อไป <coughs> ก็เป็น สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท จากเท่าไหร่ จากตอนแรก สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม สนับสนุนเว็บไซต์ ห้าสิบสี่ บาท อ่ะ ให้เข้าไป เขาเก็บหวยไว้ให้เรา นี่ ชำระเงิน นะ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะ อ่ะ ค่าสนับสนุนเว็บไซต์ ชำระเงิน โอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็คัดลอก แน่ คัดลอกเสร็จแล้ว ไปที่ธนาคาร โอนเงิน กสิกร วาง เท่าไหร่เมื่อกี้ เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท ไป <coughs> โอนสำเร็จ ย่อจอ เข้าไปที่คลังภาพ เพื่อส่งสลิปให้เขา นี่ นี่ ไป ยืนยันการโอนเงิน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกองสลากตรวจสอบ ตรวจสอบเสร็จปุ๊บ จะมาอยู่ในตู้เซฟแบบนี้นะฮะ อันนี้ที่ซื้อไว้ นี่นะครับ อันนี้เป็นเลขสมาชิกนะหกเก้าเก้านะเนี่ยซื้อไว้เนี่ย อ้าว เข้าตู้เซฟแล้วนะครับตอนนี้นะครับไวมากนะฮะ นี่ หนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดซื้อไว้สี่ชุดนะ สี่ใบเจ็ดใบหกใบสามใบ โอเคครับ อืม เรียบร้อย